สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ใครที่เช็คลัคนาแล้วนะคะ อยู่ราศีกุมดูได้เลย ใครที่ยังไม่เช็คลัคนาก็ดูจากวันเดือนปีเกิดได้นะคะ คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ลัคนาราศีกุมนะคะ ก็ดูได้เช่นกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวกุมนะคะ ว่าตอนนี้เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกุมนะคะ แต่ก่อนอื่นเราขอไพ่ Love Message Oracle Card นะคะ แนะนำชาวราศีกุมหน่อยว่าควรจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ แนะนำชาวกุมว่าควรจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ กับใครคนนี้ที่คุณกำลังนึกถึง ว้าว Reconciliation ค่ะ การปรองดองคนจากอดีตนะคะของคุณน่ะกำลังจะกลับคืนสู่ในชีวิตของคุณในไม่ช้า Oh my god Open yourself to love นะคะ เปิดตัวเองเพื่อรักนะคะ จะปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ ที่จะเปิดเผยหัวใจของคุณกับใครคนนี้ ไม่ต้องกลัว ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยนะคะ Put yourself first นะคะ ใส่ใจตัวเองก่อน การรักตัวเองนะคะ ทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ให้รักตัวเองมากๆ Third party situation สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ค่ะ Deepening นะคะ ลึกซึ้งในที่สุดความสัมพันธ์นี้นะคะ จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นในไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณรอคอยสิ่งนี้อยู่ไพ่ใต้สำรับนะคะ You are enough นะคะ คุณเพียงพอแล้ว คุณคือคนที่เหมาะที่จะอยู่ด้วย ใครคนนั้นรักคุณแบบที่คุณเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ แปลว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาอาจจะทำให้ชาวกุมของเราเนี่ย น้อยอกน้อยใจ แต่ไพ่บอกเลยว่าคุณคู่ควรและเพียงพอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพื่อให้ใครพอใจ หรือไม่จำเป็นต้องเอาความเป็นตัวเองนะคะ ไปแลกกับความสัมพันธ์ที่อาจจะมองไม่เห็นค่า แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากบอกนะคะ ว่าชาวกุมของเราเนี่ย มีคุณค่าแล้วก็คู่ควรกับความรักที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปพี่หมอจะให้ไพ่ทาโร่นะคะ ขยายความความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ขอดึงพลังงานนะคะ ใครคนนั้นของชาวกุมนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวกุมคะ ขอพลังงานใครคนนั้นของชาวกุมนะคะ บอกหน่อยว่าตอนนี้เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับชาวกุมของเรานะคะ ชึบใบแรก ว้าว หนึ่งเหรียญ เขารักชาวกุมนะนะคะ เป็นความรักที่มองเห็นอนาคตนะคะ คนคนนี้มองว่าสามารถที่จะลงหลักปักฐาน แล้วก็เริ่มต้นความรักกับชาวกุมได้เลยนะคะ เป็นคนที่อาจจะ มองว่ารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว สักระยะหนึ่งแล้ว มีการวนไปวนมาในความสัมพันธ์นะคะ หรือใครคนนี้เขาอาจจะกำลังรู้สึกว่า จะต้องมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ เรื่องที่ยังลังเล เรื่องที่ยังคิดสับสนอยู่ในหัวว่าจะอย่างไรดีนะคะ กับการที่จะต้องต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ เพื่อที่จะมาขอความรักนี้ แต่บอกเลยว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากค่ะ เขารู้สึกว่าชาวกุมเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ เป็นคนที่ฉลาดเฉลียว เขาจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะให้พิชิตใจชาวกุมได้ ว้าว Six of Cups นะคะ จริงๆแล้วไพ่สองถ้วย เอ้ยไม่ใช่ขออภัยนะคะ ไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่การต่อสู้ จริงๆไพ่สองเหรียญเนี่ย มันหมายถึงว่าการคิดสับสน คิดวนไปวนมา ความลังเลใจ หรือ อาจจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่ วนๆเวียนๆกันอยู่แบบนี้นะคะ หลายครั้งแล้ว ส่วนใบนี้ขึ้นมาเป็นหกถ้วย มองว่าชาวกุมกับคนคนนี้ รู้สึกผูกพันกันค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะวนไปวนกลับกันกี่รอบนะคะ ก็รู้สึก ตัดขาดกันไม่ได้เลย เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันแน่นแฟ้นนะคะ รู้สึกมีอุปสรรคทั้งความสุขความรักผ่านด้วยกันมามากมาย เป็นความผูกพันที่ลึกซึ้ง ไพ่หกถ้วยนี้สามารถสัมพันธ์กับคนรักในอดีตชาติก็ได้ด้วย สี่ถ้วย ใครคนนี้นะคะ เขารอคอยค่ะ เหมือนกับรอคอยชาวกุมอยู่นะคะ แต่เขาก็ไม่ไม่ take action นะนะคะ จริงๆไพ่เนี้ย ไพ่ในอดีตนะคะ ตัวเขาเนี่ย เป็นคนรักคนยาก แต่ถามว่ารักชาวกุมไหม รักนะคะ แต่ take action ไหม มาง้อไหม ไม่ อืม เป็นแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ โอเค นั่งหลับตากอดอกนะคะ อืม Temperance ค่ะ Temperance ให้การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ แล้วขึ้นมาตรงกับไพ่สองเหรียญ มองว่าชาวกุมกับใครคนนี้นะคะ เหมือนว่าได้ปรับความเข้าใจกันมาแล้ว ในระดับหนึ่งก่อนหน้านี้ มีการพูดคุยถึงในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ การพูดคุยเจรจาแล้วก็ประนีประนอมนะคะ เอ่อ ยืดหยุ่นต่อกัน มาก่อนหน้านี้แล้ว ในเรื่องอาจจะเป็นนิสัยของเขาใดๆก็แล้วแต่ เขาคนนี้นะคะ อาจจะทำให้ชาวกุมเนี่ยหนักใจค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่ เอ่อ ดูโลเล แล้วก็ยังมีความรักความโสดอยู่ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีชาวกุมแล้ว แต่ก็ทำตัวโสด ประมาณว่ามีแฟนทำตัวโสดอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันมาแล้ว แต่เขาคนนี้ก็ยังเหมือนกับ คือด้วยความที่ไพ่นี้ขึ้นมาเนาะ ชาริออตนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การสื่อสาร ช่องทางไกลอะไรต่างๆนะ แต่ถามว่าไกลมากไหม น่าจะเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอะไรประมาณนี้ ก็พยายามแล้ว แต่ใครคนนี้เหมือนกับ อืม เขาก็ได้ น่าจะเป็นด้วยพื้นฐานนิสัยเขานะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณมากนะคะ ไพ่สองถ้วยขึ้นในตำแหน่งหกถ้วยเนี่ย เป็นคนรักในอดีตชาติแน่นอนวนกลับมาเจอกัน แต่ทีนี้เนี่ย คุณกับเขาอาจจะมีพื้นฐานลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันนะคะ เรื่องทัศนคติต่างๆ พยายามปรับตัวกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ บางทีคนคนนี้ก็เหมือนพูดหูซ้ายทะลุหูขวา อืม ชอบเอาชนะ บางทีก็ไม่ฟังนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ The Moon ว้าว สี่ สี่ถ้วย เอ้ย ขออภัยค่ะ สี่ไม้เท้า แล้วก็ The Hermit ชาวกุมอาจจะกำลังพูดคุยอยู่กับชาวราศีกันลัคนากัน หรือคนเกิดเดือนกันยายนก็ได้นะคะ ธนูก็ได้นะคะ ลัคนาราศีธนูหรือว่าเกิดเดือนธันวาคมนะคะ ทีนี้เนี่ยคนคนนี้พอไปพูดพูดกับเขามากๆ เขาก็เหมือนมีอาการแบบเขาเรียกว่าหลบเข้ามุมมืดไปเลยนะคะ เหมือนเป็นนิสัยเขาเป็นแบบนี้ เป็นจะเรียกว่ายังไงดีอะเป็นสันดานก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันขึ้นมากับไพ่สี่ถ้วยนะคะ เขาก็มั่นคงอยู่กับความคิดของเขาอะนะคะ สมมติว่าถ้ามีการไปว่าเขาไปติเตียนเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะโอเค เดี๋ยวหลบไปสักพักนึงเงียบๆไปสักพักนึงนะคะ ซึ่งนิสัยอย่างเงี้ยนะ พี่หมอบอกเลยว่า เอาจริงๆนะ น่ารำคาญเหมือนกันนะนะคะ อืม อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เธอเป็นอะไรมากไหมเนาะ อาจจะมีคำถามในใจ โอ้ อีหยังกับคนนี้นะคะ อีหยังวะนะคะ อืมขอพลังงานชาวกุมหน่อยนะคะ ว่าคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ พี่หมออาจจะพูดไปเองใส่ความเป็นตัวเองขึ้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ชอบคนที่มีอะไรแล้วก็ไม่พูดเนาะ ทีนี้เผื่อคนมาส่องชาวกุมนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าชาวกุมนะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา แต่พี่หมอเนี่ยบอกไปแล้วว่ารู้สึกยังไงนะคะ ถ้าเขาเป็นอย่างนี้จริงๆอะนะ ถ้าเป็นนิสัยแบบนี้เราไม่ไม่พูดไม่เคลียร์ก็ต้องแบบ อืมนะคะ <laughs> ขอพูดหน่อย อยากสื่อสาร ชาวกุมอ่ะ รู้สึกว่าจริงๆอ่ะมีความประนีประนอมนะคะ มีความยืดหยุ่น อยากไป อยากประนีประนอม อยากพูดคุย อยากสื่อสาร อยากอธิบายกับเขา อยากที่จะพยายามรักษาความรักนี้เอาไว้นะ เนี่ย The Lover Two of Cups Six of Cups แล้วก็สี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย พวกคุณเป็นคู่รักกันมาตั้งแต่เนิ่นนานนานมานานมากๆนะคะ ทีนี้เนี่ย หรืออาจจะเป็นคนที่พบเจอกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียก็ได้ เออ แล้วก็มีพลังงานของชาวมิถุนด้วย หรือเกิดเดือนมิถุนา อืม คุณรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะ ตอนนี้ถึงจะเงียบกันไปห่างกันไปไม่คุยกัน มีความรู้สึกที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง คิดถึงโหยหากัน แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันเลย ใดๆก็แล้วแต่คุณอยากจะสื่อสารกับเขา อยากจะเคลียร์กันไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอดว่าจะเอายังไงนะคะ ใครคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีปัญหาทางเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวกุมก็ได้ ทีนี้เนี่ยมันมีการจะต้องช่วยเหลือกันอุปถัมภ์กันเรื่องการเงิน หรือมีฐานะที่แตกต่างกัน ใครคนนี้เป็นคนไกลค่ะ เขาพูดคุยกับคุณผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ หรือเขากำลังมีปัญหาการเงินอยู่นะคะ แล้วก็ได้มาเจอคุณผ่านทางช่องทางออนไลน์ใดๆต่างๆ เป็นรักออนไลน์ รักทางไกลแบบนั้นเลยเนี่ยนะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามาเจอคุณแล้วเขา รู้สึกแบบ มันเหมือนเป็นความรักที่กลายเป็นว่าเขาอะอยากที่จะยอมคุณ ทั้งๆที่ตัวตนเขาเป็นเก้าถ้วยใช่ไหมคะ เป็นตัวตนของคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ อาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่ใคร ไม่ได้ เขาเรียกว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นโสดมานาน อืม พอมาเจอคุณแล้วอะเขาก็รู้สึกว่า โอ้โห ทำไมช่าง perfect ขนาดนี้นะคะ คุณเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาเลย อ้อ สเต็งที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะ หรือเกิดเดือนสิงหาแบบนี้ก็ได้ด้วย เขามองว่า เขาจะเข้ากับคุณไหมนะคะ เขาจะเหมาะสมคู่ควรกับคุณไหม ภายใต้สำรับ King of Wands ค่ะ ตัวเขามีพลังงานของชาวธาตุไฟนะ เป็นคนที่บ้างาน ชอบทำงาน บางทีทำงานแล้วก็ลืมแฟนไปเลย ไม่ตอบแชทไปเลยครึ่งวันก็ยังมีนะคะ นี่ Devil Devil เป็นพลังงานของชาว ชาวลัคนาราศี เดี๋ยวนะคะ อืม Devil พิจิก อ๋อ พิจิกหรือมังกร <laughs> นะคะ อ๋อ Devil นะคะ อ่าฮะ Devil เป็น มังกรค่ะ ทีนี้นะ มี The Star ด้วย เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่โดดเด่น เขาหลงใหลคลั่งไคล้ เขามี passion กับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากมี สิบแปด บวกกับคุณด้วย มีความรักที่มั่นคง อันนี้หมอต้องอ่านตามไพ่เลยจริงๆนะคะ เขาต้องการที่จะผูกมัดคุณเอาไว้นะคะ ด้วยความรักที่แบบ ลึกซึ้งเสน่หา อยากจะผูกพันนะคะ แต่ด้วยความที่เขาอ่ะอาจจะเป็นตัวตนของคนที่ ติดความนิสัยแบบลันล้า ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจานะคะ เป็นคนที่จริงๆก็ไม่ได้มีดีมากมายอะไร แต่อาศัยความมั่นหน้าอะไรแบบนี้นะคะ หรือเขาคนนี้นะคะ อาจจะรู้ว่าคุณเนี่ยอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีครอบครัวอยู่แล้วอะไรแบบนี้ เขาก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะอยู่ในจุดของเขามุมของเขา สุดท้ายแล้วก็ ต้องแพ้ใจตัวเอง อืม เดี๋ยวขอข้อความนะคะ จากใครคนนั้นถึงชาวกุมเนาะว่าคิดและรู้สึกยังไงกับชาวกุมนะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ โอ้เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วอะไรอีก ยอมจำนนฟ้าดิน ทำไมล่ะนะคะ โอ้ you are my everything เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากอยู่กับเธอทั้งชีวิต อยากอยู่กับคุณทั้งชีวิต เขาบอกว่าเขาไม่คิดนอกใจคุณนะ อย่าหายไปแบบนี้ได้ไหม รักเดียวใจเดียว เธอเท่านั้น ว้าว พวกคุณเคยเจอกันในฝันด้วยนะคะ อาจจะเจอกันก่อนที่จะมาพบเจอกัน หรือระหว่างที่ห่างกันไปนะคะ ก็มีการได้พบได้เจอกันฝันถึงกันประมาณนี้ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าผิดที่เขาเอง อืม โอ้ไพ่ใต้สำรับ Will you marry me แต่งงานกับฉันไหม แต่งงานกันนะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ Twin Flame Oh my god ใช่เลยนะคะ ใครคนนี้นะคะ มีความคลั่งไคล้เสน่หาหลงไหลคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ แต่ตัวเขาก็อาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึก คลางแคลงใจ ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนี้เนาะ เป็นคนเงียบๆไป บางทีนิสัยเขาก็ยากที่จะเปลี่ยนนะคะ อาจจะไม่ชอบอธิบายอะไรนะคะ ทำแต่งานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเอาคำนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวกุมนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้จะลงเอยอย่างไรนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่หมอเปิดรับดูดวงชะตาประจำปีนะคะ ประจำบุคคลก็คือดูดวงรายปีเลย แนะนำแนวทางการดำเนินชีวิตความรักการงานการเงินสุขภาพการเรียนนะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็บอกถึงอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเดือนด้วย ตั้งแต่เดือนนี้จนถึงปลายปีเลย เฉลี่ยวันละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีพิเศษดูดวงแบบ full option ให้นะคะ ฟรีเดือนละหนึ่งครั้ง อืม คุ้มค่ามากๆนะคะ ใครสนใจก็ไปดูที่ชุมชนนะคะ เพราะว่าพี่หมอโพสต์เอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเอาคำว่าชาวกุมกับใครคนนั้นนะคะ จะลงเอยอย่างไรกันนะใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ชึบ โอ้ justice นะคะ justice เป็นพลังงานของคนชาวลัคนาราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ justice แปลว่าการเปิดเผยความจริง การทำให้กระจ่างนะคะ การพูดจากันแบบกระจ่าง เปิดอกคุยกัน การเปิดเผยความจริง การทำในสิ่งที่ยุติธรรม คู่ควรถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ อืม Knight of Swords นะคะ ใครคนนี้นะคะ จะพิสูจน์ตัวเองค่ะ ให้ชาวกุมเห็นนะคะ ถึงความจริงจริงใจของเขานะคะ ว่าเขาต้องการคุณให้อยู่ในชีวิต หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนหรือว่าชีวิตคู่นะคะ เขาคนนี้จะไม่ยอมแพ้เลยนะคะ ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะ ให้ชาวกุมเห็นว่าเขามีความรักค่ะ Eight of Cups มีความรักให้ชาวกุมอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเลยนะคะ หมดใจนี้นะคะ ยกให้ชาวกุมเลยค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ สิ่งที่คุณนะคะ เคยเจ็บปวดเสียใจนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณ อกหักรู้สึกเสียเซลล์นะคะ ผิดหวังใดๆต่างๆ เขาจะกลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณนะคะไพ่ใต้สำรับ The Death ค่ะ มีสองกรณีนะคะ หากชาวกุมนะคะ ไม่ตัดจบไปเลย แบบตัดใจไปเลยอะ เพราะว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาจะมาง้อยังไงแล้วก็มีโอกาสมากๆเลยที่ชาวกุมเนี่ยจะเลือกที่ จะเดินหน้าต่อไปโดย โดยที่ไม่ อืม ไม่ให้โอกาสใครคนนี้ อืม มีอยู่สองประเด็นจริงๆนะคะ ถ้าอยากมาดูดวงส่วนตัวก็ต้อง ต้องมาดูเลย เพราะว่าถ้าขึ้นไพ่สามดาบหรือถ้าไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ย มีอยู่สองกรณีที่ว่าในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดหัวใจนะคะ คุณจะจบสถานการณ์นี้แล้วได้เริ่มต้นใหม่กันกับ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าชาวกุมเนี่ยเลือกที่จะ move on นะคะ ไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ คนที่มาส่องชาวกุมก็ดูด้วยนะว่า พฤติกรรมของคุณเนี่ยมัน มันสุดจะทนแล้วหรือยัง นะคะ ถ้าคุณทำให้ชาวกุมทนไม่ไหวขึ้นมาบางทีเนี่ย สิ่งที่คุณเคยคิดว่า อืม หันมาเมื่อไหร่ก็เจออะ อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ ครั้งนี้หันกลับมาอาจจะไม่เจอแล้ว เนาะ อืม นะคะ อย่าลืมว่าเวลามีสิ่งที่ดีงามอยู่ข้างๆกายเนี่ย ต้องรักษาไว้นะ วันนึงที่เขาตัดใจได้เดินออกไปได้แล้วนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เสียใจที่สุดก็ได้ ที่ไม่ได้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีงามไว้ เหมือนกับเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้เนาะนะคะ กว่าจะมารู้นะคะ ก็อาจจะสายเกินไปเนาะ โอเคค่ะ ชาวกุมขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เรารู้นะคะว่าอย่างไรแล้วนะคะ เพื่อนๆเราชาวกุมนะคะ ก็สามารถเลือกและตัดสินใจได้นะคะ ว่าสิ่งไหนที่คุณควรไปต่อกับสิ่งไหนที่ควรจะพอแค่นี้นะคะ คุณคือคนที่มีค่า คุณคือคนที่คู่ควรกับความรักนะคะ อย่างไรแล้วก็ รักตัวเองนะคะ หากทนมานานแล้วกับสถานการณ์นี้นะคะ คนคนนี้กลับมากี่ครั้งก็ไม่เปลี่ยนนะคะ หมอก็ไม่ได้ยุยงส่งเสริม แต่อย่างน้อยก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่า หากเขารักเราเขาคงเขาอาจจะทำเหมือนกับ ประมาณว่า เออ ถ้าถ้าพลั้งเผลอครั้งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้อภัยเนาะ อืม แต่ถ้าทำจนเป็น เอ่อ ลากอย่างลากลึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเกินจะแก้ คุณก็อาจจะต้องเจ็บแบบนี้ไปอีกนานนะคะ ลองพิจารณาดูเนาะว่าควรที่จะ ให้โอกาสมากแค่ไหนนะคะ ก็ลองค่อยๆดูพิจารณาเนาะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วเดี๋ยวพี่หมอรอชาวกุมทักมาดีกว่านะ เผื่อมีสถานการณ์อะไรที่มันใกล้เคียงจะได้แนะนำได้ให้ถูก เอ่อ กับสถานการณ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวกุม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ